ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มีการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP จังหวัดฉะเชิงเทราครับเพื่อที่จะพิจารณาคัดเลือกผู้ผลิตชุมชนเข้าร่วมโครงการส่งเสริมกระบวนการและเครือข่ายองค์ความรู้ครับ ทางด้านของคุณพูนทรัพย์สมบูรณ์ปัญญาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครับท่านประชุมคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP เพื่อพิจารณาคัดเลือกกลุ่มผลิตผู้ประกอบการ OTOP ประเภทกลุ่มผู้ผลิตชุมชนเข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า 20 ผลิตภัณฑ์นะครับโดยเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ผลิตชุมชนที่อยู่ในประเภทกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนาที่มีศักยภาพหรือระดับ 1-3 ดาวที่ลงทะเบียนตั้งแต่ปี 57 ถึงปี 64ซึ่งในปี 2565 เนี่ยนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรามีผลิตภัณฑ์ OTOP ของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ที่เสนอให้คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัดพิจารณาคัดเลือกใน 32 ผลิตภัณฑ์ด้วยกันโดยคัดเลือกให้เหลือ 20 ผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการพัฒนาตามโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้เช่นวุ้นมะพร้าวไม้กวาดดอกหญ้ากระเป๋าหนังไข่เค็มข้าวกล้องเป็นต้นนั่นเองครับ